ธรรมะสวัสดีครับธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ coding ป.6 ของเรา วันนี้กิจกรรมที่ครูปอยจะนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมไขรหัสลับเที่ยวกาญจนบุรีการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ 1 นักเรียนจะต้องบอกอำเภอ และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดกาญจนบุรี ข้อที่ 2 นักเรียนใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการไขรหัสลับเที่ยวกาญจนบุรีได้ ข้อที่ 3 นักเรียนออกแบบเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งอย่างง่าย และสามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ และข้อที่ 4 คือการทำงานร่วมกันเป็นรวมเงินรวมเงินวันนี้รวมให้ดีให้เธอได้ขาดผู้หญิงมีค่า1 บาทผู้หญิงมีค่า1 บาทผู้ชายเก่งกาจ50 สตางค์เงิน4 บาท 50 สตางค์ ได้แล้วนั่งเลย4 บาท 50 สตางค์ แถวตอนลึกมากลุ่มที่ 1 2 3 แถวเด็กๆดูภาพนี้นะคะ ดูภาพนี้คิดว่าในภาพนี้เป็นจังหวัดอะไร จังหวัดอะไร กาญจนบุรีหนูวิเคราะห์จากอะไรลูกถึงรู้ว่าเป็นจังหวัดกาญจนบุรีอ่ะใครจะตอบให้ยกมือตอบนะกติกาอ่ะ ดูจากภาพ สะพานข้ามแม่น้ำแคว อ่ะกลุ่มนี้ดูจาก แพล่องแพนะคะอ่ะนุ่นดูจากอะไรลูก วัดจมน้ำตรงนี้และเด็กๆรู้ไหมอ่ะเมื่อกี้กลุ่มนี้ตอบสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมลูกรู้ไหมสะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ที่อำเภออะไร
อำเภอเมือง
อำเภออะไรนะอำเภอเมืองกลุ่มนี้เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะวัด เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะแพ แพอยู่อำเภออะไรลูก บางคนบอกศรีสวัสดิ์บางคนบอกอะไรนะ ไทรโยคบางคนบอกอำเภอเมืองโอ้โหมีหลายที่เดี๋ยวดูนะว่าใช่หรือเปล่า ต่อไป วัดจมน้ำอยู่อำเภออะไรลูกอะไรคะ อำเภอสังขละบุรีอ้าวเดี๋ยวมาดูว่าถูกไหมรูปนี้เป็นรูปของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะถูกต้องนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวตัวแทนกลุ่มนะคะส่งตัวแทนมารับซองภารกิจที่คุณครูนะ นี้เด็ๆได้รับซองภารกิจไปแล้วนะคะ เด็กๆลองเปิดซองภารกิจในนั้นจะมีแผนที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ นะคะ ไหนเด็กๆลอง ดูแผนที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วลองวิเคราะห์ซิว่าแผนที่ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมันประกอบไปด้วยกี่อำเภอเดี๋ยวครูปอยให้เวลา2 นาทีในการวิเคราะห์นะคะว่าประกอบไปด้วยกี่อำเภอ ได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ไหนดูซิกลุ่มที่หนึ่งอยู่ไหนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งหนูดูจากแผนที่แล้ววิเคราะห์แล้วจังหวัดกาญจนบุรีมีกี่อำเภอลูก มีกี่อำเภอนะ
13
13 อำเภอ หนูดูจากอะไรลูก
สีครับ
หนูวิเคราะห์จาก
สี
สีนับจากสีที่อยู่ในแผนที่จังหวัดกาญจนบุรีได้กี่สีนะ13 สี มาดูกลุ่มที่2หนูได้กี่อำเภอวิเคราะห์แล้วได้กี่อำเภอลูก
3 อำเภอครับ
13 อำเภอหนูสังเกตหรือวิเคราะห์จากอะไรลูก
ดูจากสีเหมือนกันครับ
ดูจากสีเหมือนกันเนี่ยกลุ่มนี้เหมือนกันดูจากสีเหมือนกันอ่ะกลุ่มที่3 13 อำเภอเหมือนกันดูจากอะไรลูก
จากสัญลักษณ์
สัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์เป็นยังไงสัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์นี่ดูตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูดูยังไงหนูใช้สัญลักษณ์ไหนในการดูลูก
วงกลมดำล้วนค่ะ
วงกลมดำล้วนออกวงกลมทึบใช่ไหมสีดำทึบตรงนี้คือสัญลักษณ์ของอำเภอนะคะเอาเรามาดูกันถูกต้องหรือเปล่าถ้าเรานับตามสัญลักษณ์นะเอามีอะไรหนึ่งอำเภออะไรลูก
อำเภอ
สังขละบุรี ต่อไปนี่อำเภออะไร
ทอง
ทองผาภูมิและสุดท้ายอำเภอท่ามะกามีทั้งหมด13 อำเภออ้าวเยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อยภารกิจวันนี้ก็คือ เด็กๆมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่า ปีเตอร์นะปีเตอร์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนนักเรียนเป็นเพื่อนชาวต่างชาติวันหนึ่งเขาส่งอีเมลมาถึงนักเรียน นะแล้วก็บอกว่านี่เดี๋ยวฉันจะมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ สถานีรถไฟ นี่เมื่อนักเรียนมาถึงสถานีรถไฟกลับไม่พบปีเตอร์พบแต่กระเป๋าเดินทางที่ปีเตอร์ทิ้งไว้ภารกิจวันนี้นักเรียนจะต้องตามหาปีเตอร์ให้พบว่าปีเตอร์อยู่ที่ไหนนักเรียนลองเปิดใบกิจกรรมนะคะในซองภารกิจดูใบกิจกรรมที่1แก้ไข รหัสลับจากโจทย์ที่กำหนดนะคะเมื่อนักเรียนไขรหัสได้แล้วส่งตัวแทนมา1คนมาไข รหัส ที่กระเป๋าเดินทางตรงนี้ เมื่อไขได้จะมีคำใบ้อยู่ด้านใน นักเรียนก็เอาคำใบ้เนี่ยเอากระเป๋ากลับไปให้เพื่อนแล้วก็เปิดดูคำใบ้ด้านในนะคะ แล้วลองวิเคราะห์คำใบ้เอ๊ะคำใบ้เขาบอกอะไรบ้าง แล้วปีเตอร์จะอยู่ที่ไหนนะ พร้อมไหมลูก พร้อมค่ะ พร้อมแล้ว ลงมือทำได้เลย ตอนนี้เด็กๆได้คำใบ้ จากกระเป๋าเดินทางทั้งสองใบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูปอยจะให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะว่าปีเตอร์เนี่ยอยู่ที่ใด โดยให้นักเรียนวิเคราะห์จากคำใบ้กระเป๋าใบที่ 1 และกระเป๋าใบที่ 2 นะคะ เดี๋ยวตัวแทนกลุ่มนะคะ ส่งตัวแทนมารับกระดาษรูปและปากกาเคมีเพื่อไปวิเคราะห์ว่าปีเตอร์อยู่ที่ใด
Peter and my friend. My name is Siwat Jai.
My name is พัชชากันไทย My name is สุกัญญาพัฒน์ My name is กมลชาลีธนารัตน์
My name is การก้าวสุดอน Today I will present ปีเตอร์อยู่ที่ไหน
คำใบ้ที่หนึ่ง I'm near waterfall แปลว่าฉันอยู่ใกล้น้ำตก คำใบ้ที่สอง I'm near bus station แปลว่าฉันอยู่ใกล้ขนส่ง Dam แปลว่าเขื่อน พวกเราจึงคิดว่าปีเตอร์อยู่ที่เขื่อน แต่มีอยู่สองเขื่อน พวกเราก็ไม่รู้ว่าอยู่เขื่อนไหน เดี๋ยวไปดูคำใบ้ที่สอง
คำใบ้ที่สอง ฉันอยู่ห่างจาก อำเภอ เมืองกาญจนบุรี เปลี่ยนหน่วยจากเมตรเป็นกิโลเมตรได้ 102 กิโลเมตร พวกเราเลยคิดว่า ปีเตอร์อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนทีนี้เด็กๆทราบแล้วว่าปีภารกิจที่ 2 ชื่อว่าภารกิจเที่ยวกาญจนบุรี พร้อมเริ่มค่ะ โอ้โห สูสีมาก สูสีมาก เมื่อทำสองภารกิจเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดบทเรียนจากกิจกรรมไขรหัสลับเที่ยวกาญจนบุรี กลุ่มไหนพร้อมยกมือ ให้กลุ่มที่3หน่อย
Hello teacher and my friend. My name is Pampat Yuki.
My name is Lalita Papani. My name is Shira Chandi. My name is Papawadi Mongphaiboon. My name is Pamimon Boonsong.
Today I will present สิ่งที่ได้เรียนรู้ 1. ทำงานเป็นทีมช่วยกันแก้ปัญหา ได้ออกแบบโปรแกรมคำสั่ง 2. ได้ออกกำลังกายโดยการวิ่งผลัด 3. ได้เปลี่ยนหน่วยจากเมตรให้เป็นกิโลเมตร 4. รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เช่น waterfall แปลว่า น้ำตก dam แปลว่า เขื่อน รู้ว่า จังหวัดกาญจนบุรีมี 13 อำเภอ
นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร 1. เลือกเส้นทาง 2. การวางแผนในชีวิต 3. ได้การดูแผนที่อย่างถูก